รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โครงการบ้านก้อแซนด์บ็อกซ์ที่ตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนได้เริ่มต้นขึ้น โดยชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ที่ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับ PM 2.5 โดยเริ่มศึกษาแนวทางในการลดไฟป่า และแก้ปัญหาปากท้องของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งเป็นอีกสาเหตุหลักของไฟป่าที่เกิดขึ้น และหนึ่งในโครงการสร้างอาชีพให้ชาวบ้านที่ส่งเสริมจนถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็คือ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ โดยมีทางทีมอาจารย์และนักศึกษาของภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ให้คำแนะนำทุกขั้นตอน โดยส่งเสริมให้ชาวบ้านเลี้ยงปลาดุกในกระชังบกและบ่อดิน ซึ่งปลาดุกนั้นนะคะเป็นปลาที่คนไทยทุกภาครู้จักกันดี เลี้ยงได้ง่าย โตเร็ว และอดทนต่อสภาพแวดล้อม สร้างรายได้ให้ชาวบ้านได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งการดำเนินโครงการครั้งนี้นะคะก้าวสู่เฟสสุดท้ายที่ต้องส่งต่อให้ชาวบ้านดูแล และพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มตัว โดยมีหน่วยงานในพื้นที่อย่างเทศบาลตำบลก้อเป็นพี่เลี้ยงค่ะ ความต่อเนื่อง ความตั้งใจพร้อมที่จะเรียนรู้ ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้โครงการส่งเสริมอาชีพตามโครงการบ้านก้อแซนด์บ็อกซ์ประสบความสำเร็จ เราไปติดตามแนวทางความสำเร็จที่สามารถสร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนี้กันค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ เราก็เข้าไปในพื้นที่นะครับ เราก็ยังไม่ตอนแรกเรายังไม่รู้สภาพพื้นที่นะครับ อันนี้เล่าตั้งแต่ตอนแรกเริ่มของการทำโครงการเลย เราก็มีโอกาสได้เข้าไปดูสภาพพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็ตกลงกันว่ากระชังบก นะครับที่ตามที่ได้ไปเห็นมานะครับในพื้นที่จริงเนี่ยเป็นรูปแบบที่เหมาะสมที่สุด เพราะว่า1ใช้น้ำน้อย เคลื่อนย้ายง่ายนะครับแล้วก็กระชังบกนี่มีราคาที่ไม่แพง นะครับสามารถที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการเลี้ยงได้มากกว่าวิธีการอื่นๆนะครับก็หลังจากที่เราเริ่มส่งเสริมหลักการของการส่งเสริมก็คือ1ต้องหาลูกพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพลูกพันธุ์ที่ดีนะครับอาหารที่ดี นะครับแล้วก็ เสริมสร้างความรู้และก็ทักษะของเกษตรกรในพื้นที่ให้ รู้จักการให้อาหาร รู้จักการดูแลคุณภาพน้ำ นะครับแล้วก็มีความคุ้นเคยกับการเลี้ยงปลาชนิดนั้นๆนะครับเราก็ไปส่งเสริม ครั้งแรกนะครับ ประมาณ20กว่ารายนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มจำนวนไปเรื่อยนะครับในส่วนของเงินทุนสนับสนุนนั้นนอกจากจะได้จากมูลนิธิอนาถมหิดลแล้วก็ยังได้จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับก็หลังจากส่งเสริมครั้งแรกทางเราเพื่อลดความเสี่ยงของเกษตรกรทางเราก็ support หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกพันธุ์อาหารกระชังต่างๆนะครับพอครั้งที่2เกษตรกรเนี่ยขายผลิตภัณฑ์ครั้งแรกได้แล้ว ผมก็เริ่มลดการสนับสนุนลงเรื่อยๆเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาต้องจ่ายเองบ้าง ถ้าเขาไม่คุ้มทุนเขาก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าเขาคุ้มทุนเขาควรจะต้องจ่ายเองได้เราก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับส่วนครั้งแรกเลยก็จะตัดในเรื่องของอาหารก่อนนะครับอาหารลดลงครึ่งนึงเรา support ครึ่งนึงเกษตรกรครึ่งนึงอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาเกษตรกรเลี้ยงไปนานๆณปัจจุบันอาหารเราไม่สนับสนุนแล้วนะครับเหลือเพียงสนับสนุนแค่ลูกพันธุ์ นะครับให้กับเกษตรกรอยู่นะครับซึ่งก็มีเกษตรกรหลายรายหลังจากเลี้ยงไปรู้สึกว่าตัวเองได้กำไรแล้วก็มีความชื่นชอบในการเลี้ยง นะครับก็ยอมลงทุนเลี้ยงอาหารเอง นะครับยอมลงทุนเลี้ยงอาหารเอง ก็ มีหลายรายอยู่หลังจากเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเราก็ได้มีการสอบถามเกษตรกรด้วยนะครับว่า กระชังบกที่เราเอาไปใช้ครั้งแรกเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับซึ่งก็มีข้อดีทั้งข้อดีและข้อเสีย ก็เลยสนับสนุนเกษตรกรในเรื่องของการขุดบ่อดินเลี้ยงด้วยเพราะว่าได้ไอเดียจากหนึ่งในเกษตรกร ที่อยู่ที่บ้านก้ออยู่แล้วที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงปลาดุกอยู่แล้วเราจะเห็นเลยว่าการเจริญเติบโตของปลาดุกของเกษตรกรท่านนี้ที่ใช้บ่อดินเนี่ย เร็วมาก นะครับ เร็วกว่ากระชังบกเท่าหนึ่งอย่างน้อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราน่าจะส่งเสริมเรื่องของการใช้บ่อดิน เนื่องจากบ่อดินเนี่ยมันจะสามารถควบคุมอุณหภูมิของน้ำได้ดีกว่ากระชังบกนะครับทำให้เกิดความเครียดของปลาน้อยกว่า ก็เราก็เลยไปส่งเสริมเกษตรกรบางส่วนที่ เห็นด้วยแล้วก็ยินดีที่จะให้เราขุดบ่อดินในพื้นที่ของเขาปัจจุบันโครงสร้างพื้นฐานเราสนับสนุนครบหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมพยายามจะค่อยๆถอนตัวเพราะว่าเขาต้องอยู่ได้พอเราจบโครงการถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เหลือเพียง ลูกพันปลาซึ่งผมก็ได้แจ้งทางเกษตรกรไว้แล้วว่าครั้งต่อไปเนี่ยผม สามารถประสานงานในการซื้อให้ได้ นะครับอาจจะช่วยค่าขนส่งให้ได้นิดหน่อย แต่ในส่วนของลูกพันธุ์ปลาก็ต้องให้เกษตรกรเริ่มรับผิดชอบแล้ว นอกจากอาหารตอนแรกที่เกษตรกรรับผิดชอบนะครับก็จะเป็นลูกพันธุ์ปลาด้วยครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้โครงการเราน่าจะอยู่ใกล้เฟสสุดท้ายแล้ว ที่จะเริ่มค่อยๆ ถอนตัวออกนะครับแล้วก็เผื่อมีเกษตรกรบางรายที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษบางส่วนเราก็ยังพร้อมที่จะเข้าไปช่วยได้อยู่ คือสิ่งหนึ่งที่ทิ้งเกษตรกรตอนนี้ไม่ได้คือเรื่องของการจัดหาลูกพันธุ์และอาหาร ในพื้นที่ซึ่งตรงนี้เราสามารถทำได้โดยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในโครงการมากนักเนื่องจากว่าถ้าเกษตรกรต้องการจะปล่อยเลี้ยงใช่ไหมครับเราก็สามารถส่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่หรือประสานทางเทศบาล เพื่อสอบถามเกษตรกรว่าต้องการลูกพันธุ์กี่ตัว อาหารกี่กระสอบแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเทศบาล บ้านก้อมากเลยนะครับที่ได้ช่วยเหลือทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสำรวจพื้นที่ข้อมูลพื้นฐานรวมถึงเป็นแหล่ง ฝากอาหารแล้วก็เก็บอาหารให้กับเกษตรกรในพื้นที่ถ้าต้องการอาหารก็มาใช้ที่ สถานที่ของเทศบาลในการเก็บกักแล้วก็เอาไปที่ใช้ที่ฟาร์มเทศบาลนี่มีส่วนร่วมมากเลยซึ่ง ต้องขอขอบพระคุณมากแล้วก็ขอฝากเกร็ดไว้ว่าโครงการแบบนี้ถ้าจะสำเร็จหน่วยงานของรัฐนะครับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นของรัฐของเอกชนของชุมชนต่างๆในพื้นที่เนี่ย ต้องประสานกันให้ได้ถึง จะสามารถที่จะทำโครงการอย่างนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพผมเชื่อว่าเกษตรกรทุกท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถในการ ทำงานของตัวเองอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าข้อมูลบางอย่างทักษะหรือความรู้บางอย่างเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงหรืออาจจะไม่เจอกันคือคนรู้กับคนจะใช้ไม่ได้มาเจอกันเพราะฉะนั้นขั้นแรกต้องเอาคนรู้กับคนใช้มาเจอกันก่อน พอหลังจากคนรู้กับคนใช้มาเจอกันแล้วเนี่ย คนใช้รู้ว่าถ้าในอนาคตเขาต้องการความรู้อะไรเพิ่มเติม เขารู้ว่าจะไปหาที่ไหน อันนี้สำคัญนะครับสองก็คือเขาเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบ การผลิตที่มีคุณภาพและราคา เป็นธรรมสำหรับเขา นะครับซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่าในพื้นที่ห่างไกลชนบทของประเทศไทยเนี่ยเกษตรกรขาด ต่อให้ผมบอกว่าให้เลี้ยงปลาพันธุ์นี้พันธุ์ดีเกษตรกรก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหน ไอ้คันจะซื้อเพียง 300-400 ตัวก็ไม่มีโอกาสที่เขาจะมาส่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นระบบการขนส่ง ลูกพันธุ์ อาหารสำคัญส่วนตลาดนั้นผมไม่เคยเป็นห่วงที่บ้านก็เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ไม่ได้เยอะแล้วสามารถขายในพื้นที่ได้อีกทั้งคุณภาพเท่าที่สอบถามมาดีกว่า ซื้อจากภายนอกเข้าไป นะครับเนื่องจากว่า เลี้ยงด้วยอาหารเม็ด นะครับ กลิ่นหรือรสชาติคุณภาพเนื้อต่างๆเนี่ยจะดีกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดหนึ่งที่เราเรียนรู้จากโครงการนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ เจ้าหน้าที่ หรือคนที่ลงไปพบปะเกษตรกรอยู่เป็นระยะระยะ อันนี้สำคัญมากทางโครงการเราโชคดีว่า เรามีบุคลากรที่ ทุ่มเทในส่วนนี้ลงไปพบกับเกษตรกรตลอดเวลา จริงๆแล้วตอนแรกโครงการมองถึงการขายสด นะครับเพราะการขายสดเนี่ยลดภาระเกษตรกร หมายความว่าสามารถตักจากบ่อได้เลยแล้วก็ขายนะครับแต่โชคดีว่าที่บ้านก้อเนี่ย มีเกษตรกรบางรายนะครับมีประสบการณ์และมีอุปกรณ์อยู่แล้วในการแปรรูปนะครับมีการแปรรูปปลาแม่น้ำท้องถิ่นในพื้นที่ขายให้นักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับก็มีแนวความคิดที่ว่าจะเกิดการแปรรูปเกิดขึ้นอาจจะเป็นเช่น ง่ายๆก็อาจจะเป็นรมควันนะครับการแปรรูปที่ง่ายๆแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทางโครงการของเราเนี่ยครับก็ได้ประสานกับ อาจารย์ ทางม.เกษตรไปช่วยในการอบรมในการแปรรูปผลิตภัณฑ์เบื้องต้นด้วยไม่ว่าจะเป็นทำข้าวเกรียบนะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากเนื้อปลาดุกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพิ่มมูลค่าเพิ่มแต่อันนี้ต้องบอกว่าทำทุกคนไม่ได้นะครับก็จะมีบางคนเท่านั้นที่มีความรู้ความทักษะแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เน้นขายสดให้กับ เพื่อนบ้านในบริเวณนั้นครับแต่การแปรรูปเนี่ยมันจะมีข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือว่าในเวลาที่ผลิตภัณฑ์มีออกมาเยอะเลี้ยงปลาเนี่ยมันจะมีช่วงที่ผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะและผลิตภัณฑ์ออกมาน้อย การแปรรูปจะช่วยลดช่องว่างของรายได้ได้หมายความว่าในช่วงที่ผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะคุณก็ขายตามปกติแต่การแปรรูปเนี่ย สินค้าที่แปรรูปแล้วเนี่ยมันสามารถเอาไปขายในช่วงที่ผลิตภัณฑ์ออกมาน้อยเช่นฤดูหนาวเป็นต้นอย่างเงี้ยเป็นต้นครับก็สามารถทำได้ ต้องขอขอบคุณทาง บ้านก้อด้วยนะครับผมไม่ได้แต่ไปให้ความรู้นะครับผมเองก็ได้ความรู้ ผมได้ความรู้หลายๆเรื่องแล้วก็เติบโตขึ้นในเรื่องของทั้งทางวิชาการแล้วก็ทางสังคม จากโครงการนี้ ผมเรียนรู้ว่าโครงการส่งเสริม การเกษตรไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรหรืองานประมง จะต้องเป็นโครงการระยะยาว อันนี้สำคัญที่สุดเลย นะครับต้องได้โครงการระยะยาวเพราะความสำเร็จเหล่านี้มันเกิดจากการล้มลุกคลุกคลาน เกิดจากการที่เราอยู่ในพื้นที่ เป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งระยะยาว6 เดือน8 เดือนผมบอกได้เลยครับพอเงินหมดก็จบกันเราก็มันก็จะได้แค่ตรงที่เราทำกันตรงนั้น แต่มันไม่สามารถต่อเนื่องได้เนื่องจาก มันต้องอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจความรู้จัก ความคุ้นเคย โครงการต้องระยะยาวอันที่1อันที่2บุคลากรที่ไปส่งเสริมในพื้นที่ จะต้องจริงจังจริงใจ หมายความว่าต้องการ เห็นผลจริงๆนะครับ ไม่ใช่ทำเพราะว่า เราถูกสั่งให้ทำหรือทำเพราะว่า เราจะต้องเขียนรายงานหรืออย่างเงี้ยเราทำอย่างนั้นไม่ได้เราจะต้องมองที่ชาวบ้านที่เกษตรกรเป็นหลัก นะครับแล้วเอาผลตรงนั้นเป็นหลักจริงอยู่ครับตอนเขียนโครงการหรือตอนคิด มันอาจจะมีเป้าหมายอย่างหนึ่งแต่พอลงไปในพื้นที่แล้วเนี่ยต้องมีความยืดหยุ่น หมายความว่าพอเราลงไปปั๊บตอนแรกนะครับผมลงไปเนี่ยผมก็กะจะให้ ปลูกเลี้ยงในกระชังบกหมดเลย พอไปถึงปั๊บเราต้องปรับแหละ บ่อดินไม่ได้อยู่ในโครงการแรกตั้งแต่แรกนะครับผมมาปรับทีหลัง นะครับเพื่อที่ว่าให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เพราะฉะนั้นคนที่ลงไป1จะต้องมีเวลา2มีใจ3มีความยืดหยุ่น อันนี้คือหลักๆเลยที่ผมเจอในโครงการพัฒนานะครับแล้วคนที่ไป ต้องเป็นผู้รับที่ดีด้วย หมายความว่าไม่ใช่ไปถึงเราจะเป็นคนไปให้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 โอ้เราไม่ได้มีของให้ขนาดนั้น เราต้องไปให้รับ ปรับตัวให้รับปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับมองว่าเราไปคลุกคลี ไปเรียนรู้ด้วยกัน และอาศัยประสบการณ์ทักษะและความรู้ของเรา บอกว่าตรงนี้ถ้าจะทำให้ดีกว่านี้ทำได้ยังไง เกษตรกรมีประสบการณ์มากกว่าผมอยู่แล้ว 100% หลายร้อยเท่า แต่ผมมีความรู้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ ถ้าเราเอาสองอันนี้มาประกบกัน เขาก็มีประสบการณ์และก็มีความรู้ด้วยว่าอ๋อมันเกิดจากอะไรยังไงยังไงนะครับตรงนี้ก็สำคัญ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือความต่อเนื่องในพื้นที่อันนี้บอกแล้วมีเวลามีความต่อเนื่องนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากไว้เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบงานบริการวิชาการคือออกพื้นที่ไปพบปะเกษตรกรหลายๆท่านก็จะเจอว่าปัญหาหลักๆของเกษตรกรก็คือไม่รู้จะคุยกับใครอันนี้ปัญหาหลักที่สุดเลย เกษตรกรมีปัญหา เราเนี่ยมีทางแก้ เวลาผมไปถามปัญหาเกษตรกรในพื้นที่เกษตรกรบอกว่าปลาเป็นโรค ตัวเนี้ยเป็นโรคถ่ายรูปมาให้ดูไอ้เราก็รู้อะครับว่าเนี่ยคือโรคอะไรแล้วเราก็สามารถมองเห็นทางรักษาด้วย แต่พอผมถามเกษตรกรกลับไปว่า แล้ว คุณพี่รักษาอย่างไร เขาบอกว่าถามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็ไม่ได้มีความรู้ในการรักษาแล้วเพื่อนบ้านถามใครเพื่อนบ้านก็ถามเพื่อนบ้านมาอีกทีมันก็เลยกลายเป็นระบบถามเพื่อนบ้านถามเพื่อนข้างเคียงความจริงแล้ว ความรู้เหล่านี้มันอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่ใน องค์กรรัฐอยู่ในทุกที่เลยเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความรู้เหล่านี้มันไปถึงคนที่อยากจะใช้จริงๆอันนี้อันที่หนึ่งครับแต่อันนี้ที่บอกไว้ว่าเรียนรู้จากโครงการนี้นะครับเราต้องสร้างกลไก หรือสร้างโครงสร้างอะไรบางอย่างหรือสร้างนโยบายอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรู้ มันกระจายทั่วถึงเหมือนน้ำครับน้ำเวลาเราสาดไปเนี่ยมันจะเลเวลตัวเองมันจะรักษาระดับของตัวเอง ปัจจุบันในมุมมองผมเหมือนความรู้อยู่ในขวด แต่ข้างนอกแห้งหมดเลย แต่น้ำในขวดไม่ออกอ่ะเราทำไงเจาะรูขวดครับเจาะแค่เจาะรูนะน้ำมันออกเองอ่ะเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าจะฝากไว้ก็ฝากตรงนี้
ทุกโครงการจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีความต่อเนื่อง ชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการเองนะคะก็ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงอยากที่จะเรียนรู้ค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆมาปรับใช้ ส่วนเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่ดูแลโครงการก็ต้องมีความจริงจังและจริงใจที่คอยให้คำปรึกษาและความช่วยเหลือกับชาวบ้านด้วย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโครงการใดส่งเสริมอาชีพอะไรก็จะประสบความสำเร็จสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพที่ยั่งยืนได้อย่างแน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคนมูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ